ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกสภาองค์การมหาส่วนตำบลบ้านว่านและก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวตำบลบ้านว่านที่เคารพรักทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวบ้านผำไผหมู่ที่ห้านะครับสำหรับวันนี้เป็นวันทำบุญครบรอบวันมรณภาพของ อดีต วัน มรณภาพของอดีตเจ้าคณะตำบลบ้านว่าน ขึ้นนะครับก็ อดีตเจ้าคณะตำบลบ้านว่านนะครับ ซึ่งก็ดูแล้ววันนี้ที่มา ดูหมอลำคุณแม่บูญช่วงนะครับก็มีแต่วัยกลางคนแล้วนะครับก็ไม่ขอพูดอะไรมากมายนะครับก็ ขอเปิดการทำการแสดงวงดนตรีหมอลำของคุณแม่บูญช่วงในงาน ครบรอบวันมรณภาพของ พระครูถาวรเจติยาภิรักษ์ได้นะวันนี้ขอขอบคุณครับ
หารแล้วก็ทุกทุกท่าน พร้อมทั้งท่านพระครูยังบ่ทันได้ไปกราบท่านเลยเพราะรู้ว่า ภาระท่านยังหลายกับพระเถรานุเถระ มาในงานนี้ แม่สวงถือว่า มีกำลังใจหลาย หมอลำไมโคเพิ่นเปิดก่อนเพิ่นใจห่อนเพิ่นเห็นพี่น้องมานั่งรอบก็ยังให้เสียเวลา ก็ดีแล้วทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วค่ะเป็นหน้าที่ของหมอลำ ต่อไปพี่น้อง แต่ประกาศบอกว่าอยากเห็นหมอลำผู้ที่ถูกใจหมอลำผู้ที่อยากเห็น กลับมาแล้วค่ะมากับมาแต่ตู่เจ้าของ ลูกศิษย์ลูกหาเอามานำเมดมือนี้ ที่บอกง่ายๆซะว่าเอามาอ้างก็ได้ที่บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมีผลงานก็อยากให้พี่น้องเห็นว่าหมอลำก่อนเฮานี่ บ่สวยหนาบ่เบิด บ่ต้องไปคิดนำว่าหมอลำก่อนสิดับ ที่น่านอยู่ค่ะเพราะว่า ดิฉันก็ พยายามสนับสนุนผลิตออกมาเป็นรุ่นๆก็อาศัยแรง เชียร์แรงใจจาก ปู่ย่าอาวอาป่าลุงทุกๆคนบ่เบาดุนเสียเวลาหลายค่ะ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเฮารับฟังสิ่งที่ต้องการอยากฟังก่อนไหน จำก่อนไหนใด ล่ำก่อนของแม่ใดเบิดทุกคนค่ะเชิญเลยค่ะ ใช่เราหมอลำไม่โค โอ้ รับแล้วเนาะ
จั่งใด ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮาสุขุสุคน บ้านใกล้ชิดติดกันเนาะ มื้อนี้เปิดสถานีโดยทีมงานของคุณแม่บูญช่วงเด่นดวง บ้านผำไผ <laughs> มันผำไผ
ว่าเป็นบ้านหำไผนะ
อาชิลองจักก่อนสะก่อนเปิดสถานีก่อนสิไปสิมาเนาะสืบสานไว้อนุรักษ์ไว้ การลองการล่ำแบบ สมัยเก่าของเฮา ผู้ขาหมอลำอุสาล่มหวนค่ะลูกศิษย์แม่บูญช่วงเด่นดวง มื้อนี้สิขอล่ำก่อนแม่ ลองสะก่อนเพื่อเป็นเกียรติในงานเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพสิลองนั่งสร้าง แก่หมอลำแม่โคสะก่อนเพราะว่าเพิ่นขึ้นมาเพิ่นเปิดสถานีเก้าอดเก้าเงียนเพิ่นพาไปก็สิไปน้ำเพิ่นมื้อนี้ มาผู้เดียวบ่เจ้า เอานั่นเด้หมอหนึงก็ได้ โอ้ยละน้อ เราเอ้ย